บ่เข้า โดน โดนครับผม เรียบร้อยนะจ๊ะ เป็นไหน เออพี่นะแม่ น้อง สวัสดีครับผม เมืองไม้ดักหนูมานี่ ที่เป็นเก่าๆนะพี่น้อง โอ้ไม่อยู่ไม่อยู่ ห้อยขุดไม่อยู่ โอ้ยตกใจหมดหมา ว่าสิใส่แต่อยู่ ไม้หนูกินบักตาลกัน น้อยโพดเลยมาหาหม่องใส่เพิ่มอีก หามันได้ ลองเบิ่งครับ เอาอย่าง เรื่องนี้ซ้ำ อืม ค่อยมาขวัดอยู่พี่น้อง ห้อยขวัดอยู่ ตัวบองงามปานใดดอก มันเป็นทางผ่าน คล้ายกับห้อยใหม่ๆอยู่ ไป เศร้าดักแล้วล่ะพี่น้อง มันเบิดหมองละ เบิดอีหลีแหละครับช่วงนี้ แต่บ่มีคนมาบอกไป ก็สิได้เศร้าอีหลีแหละ หมองหนึ่งอยู่หน้าเจ้าของอยู่ ไปดักปิดท้าย ส่งท้ายฤดูกาล อยู่หน้าเจ้าของ ไปไปหมายต้นตาลใส่หนีสองหลังพอ พอได้รุ่นตื้มกันซื่อๆหรอก พี่น้อง น้ำก่อมือ ไปครับผม ไม่ใช่เพิ่มอีกสองหลังครับ คือไม้นี่เขาเคย ใส่แล้วได้ไปตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง มันมีห้อยมากินเข่าอีกอยู่ ผมก็เลยเอามาใส่ไว้ ก็สิบก็หลังอยู่ดอกพี่น้อง วันสิบหอดสิบไหม มันมีห้อยกินอยู่ เดี๋ยวอย่างว่ามึง ทางนี้ก่อน เพิ่งได้ไปตัวเดียวหนูบอกหลายมาอยู่นี่ไหม บ่มีห้อย มันมีห้อยขวดใหม่เพราะว่าฝนมันตกมันเมืองบ่ออกครับ ไปพี่น้อง ลุ้นกันมื้ออื่น สามหมาย เดี๋ยวที่ถอดออกไปใส่ น่าจะคลองแล้ว ถ้าได้ก็ที่ถอดออกเลยล่ะ มันหลายมือแล้วครับ ที่หามือเหรอ ไป เจอกันมื้อเช้าครับผม
สวัสดีสวีดัตตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง ได้เวลา ได้เวลามายามหนูกันแล้ว หมายแรกสองหลัง ห้อยเก่าๆมาเมืองครับผม เป็นจังไหน คือซื่อๆอยู่ ครับกับดัก บ่มีหยังดอกครับ <coughs> ขออภัยครับผม ไปพี่น้อง ไป ต้นบักตาล หม่องเก่าเฮา มา ที่เด็ดเฮา มือที่เท่าใดจำบ่ได้แล้ว มื้อนี้สิเป็นจั่งใดครับ คือซื่อๆอยู่ บ่เข่า โดน โดนครับผม เรียบร้อยนะจ๊ะ เป็นไหน เออพี่นะแม่ น้อง เดี๋ยวให้มันขวดไหมอ่ะเป็นไงครับผมนี่ ถอดออกก่อน ฮ่าฮ่า กล้าบ่ กล้ามาล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้บ่เมืองในเบียง บ่น้อยเลยพี่น้องครับหางมันก็เป็นสี่ หางคล้ายๆถือหนีบมาแล้วครับ ว่ามันถือถือกลับมาก่อนหรอบ่นี่ถือหางนี่ บ่หลังข้างใน หลังข้างในบ่เข้า กินบักตาลบ่ โอ้กินบักตาลนะ นี่บ่เข้า นั่นก็บ่เข้า ให้บักตาลล้วน เนี่ย ต้องสี่ครับผม มันห้อยมันมากัดอีกบ่นอนนี่ พี่น้อง มันกัดใหม่ๆตัวนี้คนละตัวเลยนี่ นะ กินบักตาลหลายจน เป็นสีแดงเนาะ ไปพี่น้อง ใส่ถิ่มไว้หั่นละ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เสร็จจนได้ เสร็จผู้ชายคนนี้จนได้ เรียบร้อยครับผม สีไหนไหม ไปพี่น้อง สองหลังสุดท้ายครับ ตั้งหลายมือ ช่วงที่ถือครับไม้นี่ นี่เคยได้ไปแล้วตัวหนึ่ง ครับดักใส่ไว้บ่หลายก็เลยเอามาใส่ซื่อๆพี่น้อง สองหลัง แต่ว่ามันมีห้อยหนูมากินเขาอยู่เด้ เห็นได้ มันบ่เข้า บ่เข้าครับผม หนูเหมือนดีหรอวะนี่ บ่เข้า เป็นหยัง เดี๋ยวถ้ามีใหม่ไม่ค่อยมากู้ออกเขา ถ้าผมมีก็สิใส่ไว้นี่ สิไปใส่หน้าเจ้าของเนาะ เดี๋ยวเมืองสถานการณ์ก่อนครับ อยู่หน้ามีอยู่เด้ พอบอกอยู่ พอบอกไปใส่อยู่ ผมบ่ทันได้ไปเมืองครับ เห็นว่ามันกัดหญ้า ห้อยขวดใหม่ๆเต็มอยู่พะนะ ถ้าไปใส่ก็ต้องกู้หมูนี่ออกนะครับไป ไปพี่น้อง สรุปผลงานกัน นี่นะครับผมพี่น้อง หนูกินบักตาลเขา ตัวที่สามของไม้นี่ครับ ได้ไปแล้วสองตัว แล้วก็อีกหลายมือสอง มือสองมือก็ได้ สามตัวที่สามเนี่ยนะครับนี่ สวยๆเลย แน่นอึ้งตึ้ง ห้อยหางขาดนาที เคยถือกับดักผมไปแล้ว เคยถือกับดักผมไปแล้วเด้ นาทีเน้นอีกครับนาทีเขาไม่กินเข่าอีก ก็มันสิเข่ายาก มันเคยถือกับดักมาแล้ว เอา จังไดก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาติดตามเลยกะเขามาให้กำลังใจครับช่วงสุดท้ายอีหลีครับของ การดักหนูล่ะ ก่อนสิไปเฮ็ดอย่างอื่น ผมนุ่มสวยสวยเก๋อยู่ กำลังสิเป็นบักแผงครับนี่พี่น้อง สวยเลยล่ะตัวนี้ ตัวงามๆเลย แน่นอึ้งตึ้งครับหนูกินบักตาล หางขาดนิดนึง ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าไปใหม่ได้กะถ้าติดตามกันมึง แต่บ่มีหมายกันมาถอด บูนี่ละออก <laughs> ถ้ามีหมายก็มาหาถอดกับดักจุนี่ละออก